วันก่อนที่พวกเรามาเล่นเกมนี้นะเราชนะกันด้วยสุดยอดไปเลย
ใช่แล้วล่ะพี่ฝนเราชนะทั้งสองด่านเลยนะ
ใช่คราวนี้เขาจะมีอะไรมาให้พวกเราแข่งอีกหรือเปล่า
ยินดีด้วยนะครับทุกคนที่ผ่านเข้ามาสู่รอบที่สอง
ถูกต้องเลยนะครับยินดีกับทุกคนด้วยนะครับการแข่งขันต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันที่ยากขึ้นมาอีกนะครับมาเหมียว
มีอะไรยากไปกว่านี้อีกเหรอครับเนี่ย
ใช่ไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้ว
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ว่าเหมียวด่านต่อไปเนี่ย
ทางนี้เลยนะครับทุกคนจะต้องผ่านสิ่งกีดขวางนี้ทั้งหมดกระโดดข้ามผ่านแล้วก็จะต้องกระโดดบาโหนด้วยนะครับมาเหมียว
อันนี้ถนัดเลยนะครับนี่ปล่อยเป็นหน้าที่ของผมเองนะทุกคนนะ <laughs>
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับการแข่งขันในคราวนี้จะเป็นความยากเพิ่มขึ้นในระดับ7นะครับมาเหมียว
ความยากเพิ่มขึ้นระดับ7หมายความว่าไงกันนะครับ
เพิ่มขึ้นจากระดับ3เป็นระดับ7จากทั้งหมด10ระดับนะครับมาเหมียว
โอ้โหยากขนาดนั้นแล้วจะผ่านกันไหมเนี่ย
อย่างนี้จะต้องทดสอบความสามารถของแต่ละทีมด้วยและที่สำคัญด่านนี้จะยากที่สุดเป็นการทดสอบความจำนะครับมาเหมียว
ความจำงั้นเหรอครับหมายความว่าไงครับเนี่ย
เราจะต้องกระโดดผ่านด่านนี้ไปให้ได้โดยใช้ความจำในการจำสัญลักษณ์นะครับมาเหมียว เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนขอเข้าแข่งขันก่อนเลยก็แล้วกัน
งั้นทีมผู้หญิงแข่งก่อนทีมผู้ชายไปที่หลังแล้วกันนะ
มาแล้วเข้ามาแล้วเข้าปุ๊กปิ๊กรีบไปดีกว่า โบนายอย่าลืมถ่ายวิดีโอตอนพวกฉันเข้าแข่งขันด้วยเข้าใจไหมอ่ะ
บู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 
<laughs> มาทางนี้แล้วเข้าทีมผู้หญิงจะต้องเป็นฝ่ายชนะนะพวกเรา
ไปเลยพี่ฝน
รอฉันด้วยนะคะฉันกำลังวิ่งตามไปค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วพวกเราก็ไปแข่งกันเถอะค่ะ
นี่เลยนี่เลยมาแล้วเข้านี่ไงด่านแรกก็คือด่านที่เราจะต้องผ่านกองล้อแห่งโชคชะตา
กงล้อแห่งโชคชะตาเลยเหรอพี่ฝน
<laughs> นี่ไงผ่านแล้ว
บู
ง่ายมากเลยอ้าวแล้วโบไปไหน
แล้วตากล้องวิ่งตามมาทำไมไม่วิ่งหลบล่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่มาทางนี้แล้วเข้าผ่าน
ช่วยด้วย
รอฉันด้วยค่ะรอฉันด้วย
โชคชะตาไม่เข้าข้างฉันเลย
เดี๋ยวก่อนนั่นเพื่อนเราไปไหนอีกแล้ว
มามีจังทางนี้แล้วเข้า
ทางไหนจ๊ะทางไหนอ่ะ
วิ่งมาทางนี้เลยตามฉันมาโอ้ย
แย่แล้วแย่แล้วดูเหมือนกับว่าเราจะไม่ผ่านด่านนี้หรือเปล่า
เหมือนกับว่าโชคชะตาจะไม่เข้าข้างพวกเรา
โชคชะตาไม่เข้าข้างพวกเราไม่เป็นไรยังมีอีกหลายด่านที่พวกเราจะต้องข้ามไปผ่าน
รอฉันด้วยสิจ๊ะ
มาทางนี้แล้วเข้าพวกเรากำลังรอเธออยู่นะจ๊ะ
บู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 
นี่ไงด่านนี้พวกเราจะต้องกระโดด
จะกระโดดข้ามกันไหวเหรอเนี่ย
กระโดดได้อย่างแน่นอนนี่ไงผ่านไปอย่างง่ายดาย
เดี๋ยวด่านต่อไปฉันจะโชว์ฝีมือเอง
นายจะโชว์ฝีมือในการโหนบาร์ใช่หรือเปล่าพวกปิ๊ก
ถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆ
สุดยอดไปเลยเพราะฉะนั้นด่านนี้พวกเราจะต้องผ่านไปอย่างง่ายๆแน่นอนเลย
เป็นยังไงเห็นเปล่า
นายเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยล่ะปุ๊กปิ๊ก
บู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 
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ด่านนี้มอบหมายหน้าที่ให้กับนายเลยก็แล้วกัน
นี่เลย360องศา
นายเก่งมากเลยฉันลืมไปซะสนิทเลยนะว่านายเป็นแมว
แล้วทำไมโบ้ถึงกระโดดขึ้นมาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมาทางนี้แล้วด่านต่อไปเป็นด่านแห่งความจำ
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าต้องจำอะไรไปอ่ะ
ก็นี่ไงเขาบอกอยู่ว่าเป็นหัวใจ
อ๋อรูปด้านหน้าเขาบอกว่าเป็นหัวใจก็ต้องกระโดดเฉพาะอันที่เป็นหัวใจใช่ปะ
ใช่นี่คือด่านต่อไปนี่คือด่านสามเหลี่ยมหรือเปล่า
นี่ห้าเหลี่ยมไม่ใช่เหรอ
ห้าเหลี่ยมอย่างนั้นเหรอ
ห้าเหลี่ยม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องกระโดดไปที่รูปภาพห้าเหลี่ยม
อันต่อไปจะเป็นดาวหกแฉกพี่ฝนหล่น
ฉันหล่นเหรอ
หล่น
หล่นอย่าบอกใครพวกเรา
อย่าบอกใครได้ไงเจ้าโบวิ่งถ่ายมาแล้ว
แย่แล้วเราไม่ผ่านด่านนี้เพราะฉะนั้นเราผ่านด่านแค่ด่านโหนบาร์แล้วก็ด่านกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเท่านั้นเองอะ
แล้วทำไมดาวดวงนี้ถึงเป็นสีเหลืองอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็กระโดดได้
หมายความว่าแค่รูปทรงได้ก็ใช้ได้แล้วงั้นเหรอ
ใช่เราผ่านด่านแล้วสำเร็จแล้วล่ะ
นี่เราชนะแล้วใช่เปล่าเขาจุดพลุแล้วนั่นน่ะ
ใช่มาทางนี้แล้วเข้าตอนนี้พวกเราวิ่งกันข้ามสิ่งกีดขวางผ่านแล้ว
แล้วเจ้าโบไปไหนแล้วล่ะเนี่ยพี่ฝน
โบนายอยู่ไหนอะ
บูบูบู
โบกำลังวิ่งตามมาอยู่พวกเรา
แล้วทำไมถึงวิ่งมาทีหลังเนี่ยตากล้องต้องวิ่งนำหน้าดิ
<laughs> นี่ไง ผ่านแล้วทีมต่อไปจะเป็นทีมของพี่เอกแล้วล่ะนะ
พร้อมมาต้องนานแล้ว
คราวนี้พวกเราจะไม่พลาดอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ
นำไปเลยเดี๋ยวพอจะวิ่งตามไปอย่างไวอุ๊ย
เดี๋ยวแล้วล่ะครับดูเหมือนกับว่าโชคชะตาจะไม่เข้าข้างพวกเรา
โชคชะตาไม่เข้าข้างใครสักคนเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแย่แล้วล่ะครับตอนนี้ดูเหมือนกับว่าโชคชะตาจะไม่เข้าข้างพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ
พวกเราวิ่งรวมกลุ่มกันเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ
รอผมด้วยนะครับผมไม่ผ่าน
รอผอ.ด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับทำไมโชคชะตาไม่เข้าข้างพวกเราเลยที่ผู้หญิงเขายังผ่านด่านกันบ้างนะครับ
นี่เราจะโดนกันทุกอันเลยใช่ไหมเนี่ย
สงสัยดูท่าทางโชคชะตาไม่เข้าข้างจริงๆเราไม่สามารถผ่านด่านแรกได้เลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆมาเร็วเข้าตอนนี้มีพี่เอกคนเดียวที่มาถึงเส้นชัยของด่านที่1
รอผมด้วยครับตอนนี้โชคชะตาเข้าข้างผมแล้ว
แล้วคุณลุงผอ.ไปไหนแล้วเนี่ย
เราจะต้องไปช่วยเขาก่อนนะครับ
ผอ.ยังไหวใจยังสู้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ด่านต่อไปจะเป็นด่านกระโดดนำทีมมาได้เลยครับ
ได้เลยครับตามผมมาเลยนะนี่กระโดดข้ามอย่างเดียว
สู้ๆนะครับทีมพวกเราจะต้องผ่านด่านอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ
แล้วโบไปไหนทำไมโบไม่มาถ่ายภาพเนี่ย
โบเขาบอกว่าเขาเหนื่อย
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าเมื่อกี้ไปกระโดดหมุนข้ามบาร์ทำทุกอย่างเหมือนคนอื่นหมดเลยก็เลยไม่มีแรงแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้พี่เอกสู้ๆกันแล้วกันนะ
ได้เลยทุกคนแหมโบก็ไปกระโดดกับเขาด้วยนะแล้วนี่อะไรเนี่ย
ต่อไปจะเป็นการกระโดดข้ามผ่านสิ่งกีดขวางในบ่อโคลนลาวาครับ
อ๋อบ่อโคลนลาวางั้นก็กระโดดไปได้เลยทุกคนไม่ต้องกลัว
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าตอนนี้ใกล้จะผ่านด่านด่านต่อไปจะเป็นด่านแห่งความจำนะ
ด่านความจำเดี๋ยวเพกจัดการเอง
พี่เอกจะเป็นคนจัดการกระโดดข้ามผ่านด่านแห่งความจำใช่หรือเปล่า
แย่แล้วเพื่อนเบียกทุกคนติดอยู่ในโคลนหมดเลย
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้สู้ๆนะ
ทำไมกระโดดไม่ถึงเนี่ย
มันไกลมากเลย
แล้วพี่ฝนกระโดดถึงได้ไงอ่ะ
กระโดดผ่านไปอย่างสบายๆไม่หล่นเลยละขอบอก
เพราะว่าฉันช่วยเกาะไว้ให้ไง
<laughs> มาเร็วเข้าด่านต่อไปจะไม่ยากแล้วล่ะ
ไม่ยากอยู่แล้วนี่เพกกระโดดได้นี่กระโดดสุดตัวเลยเนี่ย
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าสู้ๆด่านต่อไปผ่านให้ได้นะ
ถึงแล้ว ถ้าผ่านด่านนี้พวกเราก็จะชนะแล้วนะทุกคนนะ
ใช่ชนะแล้วผ่าน
ในที่สุดก็มาถึงเส้นชัยจนได้
วิ่งมาก่อนเร็วเข้าใกล้จะหมดเวลาแล้ว
รอด้วยผอ.กำลังวิ่งตามมาอย่างเร่งด่วน
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะเส้นชัยอยู่ทางนี้ค่ะทุกคน
ผมก็ตามมาแล้วนะครับ
สุดยอดไปเลยผ่านด่านกันหมดเลย
นี่พวกเราทุกคนผ่านด่านแล้วใช่เปล่า
ดีใจด้วยนะครับมะเหมียวที่ตอนนี้ทุกคนผ่านด่านที่2กันมาได้แต่ว่าเรายังมีด่านสุดโหดที่กำลังรอพวกคุณอยู่ต่อไปนะครับมะเหมียว
หมายความว่าไงครับด่านที่จะต้องรอพวกเราอยู่เนี่ย
ด่านต่อไปก็คือด่านม้าหมุนครับมะเหมียว
ม้าหมุนแล้วม้าหมุนโหดตรงไหนกันครับอาจารย์มะเหมียว
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนที่นี่เป็นด่านม้าหมุนของจริงเลยอะ
ใช่จริงๆด้วยนะจ๊ะด่านม้าหมุนนี้สีสวยงามดีจังเลยประตูข้างหลังคืออะไรอะคะ
ประตูข้างหลังก็คือประตูที่ทุกคนจะต้องวิ่งเข้าไปตามที่ผมบอกนะครับมะเหมียว
ประตูเยอะขนาดนี้ก็วิ่งทันกันทุกคนอยู่แล้วสิครับ
วิ่งทันกันอยู่แล้วนะครับมะเหมียวแต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะครับมะเหมียว
ข้อจำกัดอะไรครับอาจารย์
อาจารย์มะเหมียวจะบอกจำนวนที่ทุกคนจะต้องเข้าไปตามประตูนั้นห้ามขาดห้ามเกินวิ่งเข้าไปให้ครบนะคะมะเหมียว
อ๋อถ้าแบบนี้ก็ง่ายๆครับอย่างเช่นบอก2คนก็วิ่งเข้าไปแค่2คนใช่เปล่า
ถูกต้องเลยล่ะครับมะเหมียวแล้วที่สำคัญเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูประตูแต่ละประตูก่อนนะครับมะเหมียว
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าแล้วโบต้องเป็นคนเข้าไปถ่ายภาพอย่างนี้จะนับรวมด้วยเปล่า
ไม่นับรวมนะครับมะเหมียว
อ๋อ นับเฉพาะผู้เล่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยแล้วครับมะเหมียว และนี่คือประตูทั้งหมดในเกมเกมนี้
เดี๋ยวครับอาจารย์
ว่าไงล่ะครับมะเหมียว
แล้วผมนี่นับเป็นอะไรอะครับ
นับเป็นแมวครับมะเหมียว
นับเป็นแมวก็แสดงว่าผมอยู่กับใครก็ได้ใช่เปล่า
ถูกต้องเลยแล้วครับมะเหมียว แต่ก่อนที่จะวิ่งเข้าประตู เราจะต้องมานั่งที่ม้าหมุนประจำที่ก่อนนะครับมะเหมียว
แล้วทำไมเราต้องนั่งม้าหมุนกันด้วยเนี่ย
เพื่อความสนุกสนานครับมะเหมียว
อ๋อ งั้นนั่งม้าหมุนกันก่อนนะทุกคน
<laughs> แล้วเข้าปุ๊กปิ๊กบอรีบนั่งม้าหมุน ทุกคนนั่งม้าหมุนกันหมดแล้วหรือยังอ่ะ
นั่งแล้วนี่ไงกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนน่ะ
สุดยอดไปเลยนะเนี่ยเกมนี้ดูท่าทางพวกเราน่าจะชนะกันแน่นอนและไม่ยากอ่ะ
แล้วจะวิ่งกันเมื่อไหร่อะครับ
เมื่อผมนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาเหมียว
10 คนเข้าไปอยู่ยังไงกันครับอาจารย์
เดี๋ยวก่อนนะครับมาเหมียวตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนประจำที่วิ่งเข้าประตู4คนนะครับมาเหมียว
ประตู4คนทุกคนผู้ชายมาทางนี้เลย
4คนอย่างนั้นเหรอ
ประตู4คนก็จะต้องเข้าแค่4คนพี่ฝนจะวิ่งเข้าไป8คนงี้ได้ที่ไหน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้หญิงมีทั้งหมด4คนพอดีวิ่งเข้าประตูเร็วเข้า
ท่านผอ.ไปไหนเนี่ยมีแค่3คนเอง
รอผมด้วยนะครับมาเหมียว
บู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 
รอฉันด้วยรอฉันด้วย
คือว่านี่เราอยู่กัน5คนนี่ครับ
โบไม่นับรวมนะครับมาเหมียวนับแค่เฉพาะผู้เล่นนะครับมาเหมียว
โอ้ค่อยโล่งใจหน่อยนะ
เป็นไงบ้างพี่เอกตอนนี้เข้าไปครบ4คนพอดียังอะ
เข้าครบทุกคนแล้ว
ประตูปิดแล้ว
เหมือนกับว่าประตูจะล็อกเนี่ยนะ
ใช่แล้วแหละค่ะพอเราวิ่งเข้ามาปุ๊บประตูล็อกทันทีเลยค่ะ
แบบนี้ คนอื่นก็เข้าไม่ได้สิคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเอาละครับ วิ่งออกมาจากประตูได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะนับต่อ
นี่รอบที่2แล้วเหรอครับอาจารย์
ถูกต้องแล้วล่ะครับประตูด่านแรกเราผ่านด่านเข้า4คนครบพอดี
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอะ
โบบอกว่าต้องวิ่งตามใครมั่งเนี่ย
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์มะเหมียวเขากำลังนับแล้ว
แล้วเราต้องไปขึ้นม้าหมุนนี่ก็เปล่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนนี้จะต้องวิ่งเข้าประตู4คนนะคะมะเหมียว
4คนอีกแล้วงั้นเหรอเนี่ย
นี่รอบที่2แล้วนี่นา
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องรีบวิ่งครับไปแล้วมีเวลาแค่แป๊บเดียวเองพี่ฝน
เพราะฉะนั้นเราจะเลือกประตูไหนดี
ประตูไหนก็เข้าไปก่อนเถอะ
มาแล้วเข้าทีผู้หญิงมาแล้วเข้า
เดี๋ยวก่อนดิทีมผู้ชายเราก็ต้องแยกไปทีนะ
ฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมผู้หญิงมากับพี่ฝนก่อน
ได้เลยจ้า
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วประตูปิดแล้วค่ะ
เร็วเข้าทีมผู้ชายรีบตามเพกมาเร็วเข้าครับ
ใช่รีบตามพี่เอกไปแล้วเข้าประตูกำลังจะปิดทั้งหมดแล้วนะ
เราต้องไปเข้าประตูสีอะไรล่ะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับประตูสีอะไรครับเนี่ยผมยังไม่รู้เลย
ประตูนี้เลยแล้วกันครับประตูสีชมพูนี่แหละ
ประตูสีชมพูตอนนี้ปิดแล้วครับ
เราเข้ามาครบแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะครบแล้วนะครับ
แล้วรอบต่อไปทำไงต่อดีอะพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เสียงเงียบไปนะ
น่าจะเปิดได้แล้วละมั้ง
ทำไมอาจารย์มะเหมียวเขาไม่พูดอะไรแล้วล่ะ
อาจารย์น้าเหมียวก็ไม่อยู่คุณลุงไม่รู้ก็ไม่อยู่นะ
แล้วเขาไม่อยู่ได้ไงอ่ะ
นั่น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 เธอฉันเห็นอะไรอยู่ที่ม้าหมุนด้วยนะ
ไหนอ่ะ
นั่นไง
ไหนเหรอ
ใครกันน่ะ
ใครกันน่ะอาจารย์มะเหมียวหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกอาจารย์มะเหมียวไม่ได้ตัวสูงแบบนั้นนี่นะ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกอยู่ประตูไหนเนี่ย
หรือว่าจะเป็นพวกผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงทีผู้ชายเขาก็อยู่ฝั่งนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะ
เอาเขาเปิดให้ได้แล้วเหรอ
เขาเปิดประตูแล้วและที่สำคัญอาจารย์มะเหมียวก็ไม่อยู่ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วปุ๊กปิ๊ก
ตอนนี้ประมาณตี 2
ตี 2เหรอ
ใช่แล้ว
ดูเหมือนกับว่าที่นี่น่าจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป
คือว่าพวกเธอทั้งหมดนะนั่นไงบนม้าหมุนที่ฉันบอกนะ
ใช่แล้วดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นไง นั่นคือใครกันนะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอะ
โบบอกว่านึกถึงตำนานเรื่องม้าหมุนอยู่เลย
ตำนานม้าหมุนหมายความว่าไง
ไม่ต้องฟังแล้ววิ่งก่อนดีกว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันจะต้องวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วอาจารย์มะเหมียวกับคุณลุงไม่รู้แล้วก็ผู้คุมก็หายไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันประตูไหนออกได้เนี่ย
ประตูนี้ออกได้เพราะฉะนั้นไปกันก่อน
ไปเลย บูบูบู